อะไรอ่ะ
ผู้ตาย
อม
เอามาแต่นี่นี่อย่าใส่อย่าใส่ไอ้มือทำไม
นี่ นี่
นี่
อะไรเอ่ย
ไม่รู้ไอ้เขายังไม่ได้ไอ้นี่
สากกระเบือแน่เลยน้อง
ให้โป้ให้โป้ตัวป้อง
อ๋อ
นี่ไอ้เนียนฟ้าไอ้หน้าไอ้หนูมันไอ้ฟ้าไอ้อ่างน้องไข่นมแล้วก็กำลาก็รับก็ละห่อละห่อ ซึ่งนั่นแหละตัวเรื่องมันกับเรือ
กรรไกรมีไม่ตัด
ไอ้ดูฟ้าไอ้ใบข้าว มันเป็นลมมันเลยแหละ
อะไรน้องหนักไหม
ไอ้เมื่อวันที่ให้เขาไปเจ๊ไปล้มมันเลยแต่ว่า
อะไรอ่ะ
สนามบินมั้ง
มันคือ
เขามีเจ๊ก็เหมือนก็แม่นั่นเป็นกันห่อ
มันหนัก
เป็นเดียวกัน ยังไง ดูแม่ถือป้ายมันก็ถึง ซึ่งอันนี้ไปก่อนชุดกัน เดียวชุดนึงอะปูชุดนึงไว้แม่ชุดนึงเคยอย่าดมเนี่ยมาในการมันเป็นยาด้วยไงเราคนที่รู้
ก็ไว้เอาไว้
ผิดข้างผิดข้าง
อ๋อ
ส่งดูอะไรอ่ะดูแหวนเหรอ
พยต้อง
อุ้ยหน้าไม่ใช่ใหญ่มากเลย
พับแบบพับพับเข้าพับเข้า
หน้าไม่ใช่ใหญ่ใหญ่
แล้วลูกก็ไปดูอะไรอะลูก ฮะ
มันอยู่ใกล้กันแหละ
อยากได้เหรอ
นั่นมีทุ่งให้มาทุ่งเดี๋ยวไปว่าน้องกินกัน
เอาไปจ้ะไอ้ดูนี่
เราไปใหญ่ใหญ่จัง
ก็ให้ปูป้อง
บอกแล้วว่า
ให้ลูกตัวเงี้ยวกัน
ถ้าใครมีนะแย่งกันดูทั้งหมู่บ้าน
นี่เรื่องเอาไปไหนไป
เจ๋งไหม
นี่
นี่น้องดูข้างเดียวถ้าดูข้างเดียวนี่ใกล้ๆดูหลับตาข้างหนึ่งมันจะชัดกว่า
มีตู้ไหมนะ นี่
ซ้ายให้ยก
ไอ้ปูป้อง อันนี้คนละห่อ
เดี๋ยวปรับให้มาเดี๋ยวพ่อปรับให้
อันนี้คนละสามห่ออย่างละเลยอย่างละเลย
นี่ที่ปาก
นั่นดู
ที่ปาก
นี่